สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้แนนจะมาปลูกผักชีนะคะ ผักชีที่เพื่อนๆเห็นเป็นผักชีที่แนนแช่น้ำหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็เอามาห่อผ้าแบบนี้ค่ะ แนนห่อผ้าไว้ประมาณ อ่า สองถึงสาม วันนะคะ อ่า ผ้าที่ห่อเป็นผ้าที่ซับน้ำให้เปียกชุ่มค่ะ แล้วก็เอาใส่ใน อ่า ภาชนะแบบนี้นะคะ ใส่ในถุงพลาสติกแล้วก็ห่อด้วยถุงพลาสติกไว้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องเปิดเลยค่ะ ตั้งไว้ในร่มนะคะ ตอนแรกที่แนนทำการเพาะนะคะ ในเป็นผักไฮโดนะคะ เป็นผักชีไฮโด เขายังไม่งอกเยอะขนาดนี้นะคะ แล้วก็แนนปล่อยไว้แค่วันเดียวแนนลืมนะคะ ปรากฏว่าสิ่งที่ได้ก็คือถั่วงอกนะคะ เป็นผักชีงอกนะคะ ทุกคนดูนะคะ สวยมากแล้วก็อัตราการงอกสูงมากๆเลย สำหรับใครที่ชอบไอเดียการปลูกผักของแนนนะคะ อันนี้เป็นการปลูกผักชีนะคะ งอกแบบนี้แล้วไม่ต้องทิ้งนะคะ ทุกคนสามารถใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวแนนจะทำให้ดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ภาชนะที่แนนจะใช้ปลูกผักชีของแนนก็คือตะกร้านะคะ แนนใช้ตะกร้าประมาณนี้นะคะ ถ้าใครจะใช้เหมือนแนนให้ใช้ตะกร้าที่มีรูห่างนะคะ ตัวตะกร้าตัวนี้แนนจะไม่มีการใช้ตะแกรงอะไรมารองนะคะ เพราะว่าแนนต้องการให้เกิดความโปร่งนะคะ ผักจะได้สวยค่ะ เวลาที่เรารดน้ำไปน้ำจะได้ไม่ขังนะคะ เนื่องจากกลุ่มของผักชีน้ำแฉะไม่ได้นะคะ น้องจะเน่านะคะ แล้วก็ต้องการต้องมีการปรุงดินให้เรียบร้อยก่อนถึงจะทำการปลูกได้ เพราะว่าแนนจะไม่ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ เพราะผักชี ถ้าเราใส่ปุ๋ยไปน้องจะค่อนข้างที่จะเปื่อยยุ่ยนะคะ โดยเฉพาะการปลูกผักชีในหน้าฝนแบบนี้นะคะ แล้วก็เพื่อไม่ให้เปลืองดินนะคะ เนื่องจากตะกร้ามีความสูงเนาะ แนนไม่อยากให้เปลืองดินแล้วก็หนักนะคะ แนนก็จะใช้มะพร้าวสับที่แนนหมักไว้ในบ่อนะคะ อันนี้เป็นบ่อ เป็นบ่อดินที่อ่าเป็นบ่อที่แนนหมักมะพร้าวสับไว้สำหรับปลูก ต้นไม้ของแนนนะคะ รวมถึงกลุ่มของผักต่างๆ รวมถึงต้นเคลนะคะ ซึ่งตอนนี้แนนก็กำลังปลูกเคลอยู่เป็นการผสมแต่ละสัดส่วนของการปลูกพืชแต่ละชนิดก็มีอัตราส่วนที่แตกต่างกันนะคะ อันนี้เป็นกล้าเคลเนาะที่แนนทำการปลูกนะคะ เดี๋ยวแนนจะเอามะพร้าวสับนะคะ ใส่รองก้นตะกร้าไว้เพื่อไม่ให้เปลืองดินนะคะ แล้วก็ไม่หนักมากค่ะ ถ้าใครจะปลูกผักชีนะคะต้องมีแสงแดดนะคะต้องมีแสงแดดแล้วก็ผักชีชอบชอบแดดนิดนึงนะคะ หรือร่มรำไรได้ค่ะแต่ถ้าแสงมืดเกินไปผักจะไม่ ไม่สวยนะคะค่อนข้างอ่อนแอค่ะแล้วก็ถ้าเราหว่านถี่เกินไปผักชีของเราก็จะลำต้นไม่ตรงสวยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำเอาต้นกล้าของเรานะความจริงแล้วไม่ต้องร้อยเขาเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ แค่แช่น้ำแล้วก็เขาเริ่มจะแตกรากออกมาสีขาวเล็กๆนะคะเราก็สามารถปลูกได้เลยแต่ตัวนี้ของแนนแนนลืมนะคะแล้วก็อัตราการงอกเขาดีมากๆเลยก็เลยทำให้อ่า ได้เป็นถั่วงอกแบบนี้นะคะทุกคน เอาไปโรยให้สม่ำเสมอนะคะ ในการรดน้ำผักแรกเริ่มนะคะแนนจะผสม อี เอ็ม ลงไปในน้ำเพื่อให้เขาไปย่อยสลายอินทรีย์ของดินนะคะทำให้ดินของเรางามค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่แนนไม่ใช้ไม่ได้เลยนะคะก็คือ พี เอช บี หรือว่าแบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะคะทุกคนแนนจะใช้ทุกครั้งที่มีการปรุงดินแล้วก็มีการปลูกผักนะคะจะทำให้ผักของเราเขียวไวแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะเขียวไวเขียวนานนะคะ จุลินทรีย์กลุ่มนี้จะมีแก๊สนะคะดังนั้นเวลาที่ทำการเปิดฝานะคะต้องหันออกไปด้านนอกนะเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายนะคะเราก็ใส่ไปได้เลย น้ำสิบลิตรใส่ประมาณสองร้อยหรือหนึ่งร้อยมิลลิลิตรก็ได้นะคะถ้าลงไปในดินนั้นใช้เข้มข้นได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นการลดลาดผักก็เจือจางลงนะคะอันนี้เป็น อี เอ็ม นะคะเขย่าก่อนเนาะแล้วก็หันออกด้านนอกนะคะเพราะว่า จุลินทรีย์กลุ่มนี้สร้างแก๊สนะคะแล้วก็เติมลงไปนะคะ ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วก็คนนะคะแล้วก็เวลาที่เราลดผักนะคะถ้าเป็นผักต้นเล็กๆเราจะไม่ใช้สายยางรดนะคะต้องใช้ฟอกกี้หรือไม่ก็บัวรดน้ำขนาดเล็กที่มีรูขนาดเล็กนะคะ รดให้ชุ่มนะคะ ในตอนตอนแรกนะคะ รดให้ชุ่มเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูจนจบคลิปค่ะ เดี๋ยวรอดูผักชีของแนนนะคะ ว่าผักชีของแนนจะสวยแค่ไหนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูจนจบคลิปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดี